ถ้าเราอยากสำเร็จอะค่ะ เราจำเป็นอย่างมากที่จะต้องมีอุปสรรค อุปสรรคเนี่ยมันคือบันไดค่ะ ที่มันจะทำให้เราเนี่ยก้าวขึ้นไปสู่ความสำเร็จที่มากขึ้น ม่งหนีศิริรัตน์กิจพ่อค้าค่ะ ชื่อเล่นเนี่ยมาจากภาษาจีน ม่งหนีแปลว่าผู้หญิงในฝันค่ะ ถ้าจุดเริ่มต้นแรกเลยคือต้องบอกว่าม่งเกิดบนดอย เป็นเด็กดอยคนหนึ่งที่เกิดมาก็ไม่รู้จักคำว่าไฟฟ้าค่ะ ไม่มีไฟฟ้าใช้ เกิดมาไม่ได้มีโอกาสที่ดีเหมือนใครค่ะ มันยิ่งทำให้เราเนี่ยมีแรงที่จะผลักดันตัวเองให้ยิ่งมีชีวิตที่ดียิ่งขึ้น เพราะว่าตั้งแต่ตอนที่สมัยเรียนอยู่อะค่ะ เราก็เริ่มหาเงินเพื่อที่จะดูแลตัวเองได้มากขึ้น เป็นคุณครูสอนพิเศษตามบ้านนะคะ สอนเด็กๆ มีกระทั่งเปิดร้านชานมเล็กๆของตัวเอง คือทำมาทุกอย่างเลยที่มันจะทำให้เราอะมีเงินที่จะดูแลตัวเองในช่วงที่เรายังเรียนอยู่ ก่อนที่จะมาเริ่มต้นมานาอย่างจริงจังด้วย passion ค่ะเนี่ยคือเป็นนักการเงินค่ะ ใช่เราให้คำปรึกษาเรื่องการวางแผนการเงินกับลูกค้า แต่ตอนนั้นน่ะสิ่งหนึ่งที่รู้สึกอะค่ะก็คือว่าสิ่งที่เราทำอยู่อะค่ะมันทำให้คนที่มีเงินอยู่แล้วอะเขารวยอยู่แล้วค่ะเขาก็แค่รวยขึ้น แต่วันเนี้ยที่เราทำมานาทำธุรกิจมานาเนี่ยเราได้ทำให้คนอื่นคนที่เขาไม่มีอะค่ะเขาได้มีชีวิตที่ดีขึ้น เราก็เลยรู้สึกถึงความแตกต่างของคุณค่าในสิ่งที่เราทำเราก็เลยตัดสินใจที่จะมาเริ่มต้นกับมานาอย่างจริงจังเลย วันเนี้ยสิ่งที่เราอยากจะทำคือไม่ใช่แค่สินค้าที่ดีเท่านั้น แต่มันคือสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนได้ค่ะ ก็ตอนนี้ก็จะมีเรื่องของคอลลาเจนยาย่านะคะกระป๋องน้ำเงิน แล้วก็จะมีอีกกระป๋องหนึ่งกระป๋องชมพูค่ะ เป็นกูต้าคอลลาเจนเน้นเรื่องผิวขาวมากยิ่งขึ้น แล้วก็อีก product หนึ่งที่ขายดีมากๆเลยก็คือวิตามินซี เราคิดว่าเราเก่งเรื่องการเอาชนะใจตัวเอง แล้วก็สิ่งนั้นแหละที่มันทำให้เราเนี่ยนะคะเอาชนะใจตัวเอง แล้วก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาสู่ความสำเร็จที่มันสูงขึ้นสูงขึ้น เพราะว่าในความสำเร็จเนี่ยมันต้องอาศัยการชนะใจตัวเองไม่ใช่ชนะใคร ความตั้งใจของม่งเนี่ยคือม่งรู้สึกว่านะคะมันไม่ใช่ว่าเราสำเร็จแล้วเราค่อยแบ่งออกไป แต่ว่าเรามีหลักยึดเรื่องนี้อยู่แล้ว เราเชื่อว่าการให้หรือการทำให้คนอื่นมีชีวิตที่ดีขึ้น หรือการแบ่งปันสู่สังคมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับความสำเร็จ แปลว่าวันนี้ยิ่งได้มาเรายิ่งต้องให้ออกไป อันนี้คือหลักที่ม่งยึดแล้วก็พยายามจะให้ทุกคนที่เป็นคนที่มาร่วมธุรกิจกับเราเนี่ยสามารถที่จะร่วมกันในการที่ยิ่งได้ก็ยิ่งให้ แล้วก็ม่งเองเนี่ยตอนนี้ถ้าหลักๆเลยม่งเริ่มมูลนิธิบ้านมานาค่ะ เป็นมูลนิธิที่เอาไว้ช่วยเหลือเด็กยากจน ให้เขาได้มีโอกาสเรียนหนังสือ ให้เขาได้มีโอกาสที่จะไปโรงเรียนแล้วก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีขึ้น จริงๆ ถ้าความชอบส่วนตัวก็จะเป็นชอบเรื่อง passion investment อย่างนาฬิกาบางเรือนเนี่ยซื้อมาแล้วเราได้ใช้เนี่ยพอได้ใช้ไม่พอราคามันขึ้นทุกปีทุกปีเลย กระเป๋าบางใบนะคะก็เหมือนกันค่ะเราเราซื้อแล้วเรารู้สึกได้ใช้มันเหมือนกับมันซื้อมาใช้ฟรีเลยนะเพราะว่ามันมีมูลค่าที่เพิ่มสูงขึ้นตลอดตลอดแล้วก็อีกอย่างก็คือเรื่องรถตอนเด็กๆเราอาจจะ เคยใฝ่ฝันนะคะว่าวันหนึ่งเราต้องมีรถที่มันโอ้โหคือใครเห็นก็ต้องรู้สึกว่าสุดยอดมากมันคู่ควรกับสิ่งที่เราเหนื่อยยากมากับความสำเร็จของเราต้องคันนี้เลย